ประเด็นโคตรปวดหัวโซโลกับซันจิในปัจจุบันนี้ทั้ง2คนนะครับใครนั้นเหนือกว่ากันหรือฝีมือพอๆกันแล้วนะครับเรามาดูคำตอบของคลิปนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับศึกโอนิงาชิมะถามว่ามันจบแล้วหรือยังนะครับหรือศึกวาโนะนี่แหละจริงๆเนี่ยจะนับว่าจบแล้วก็ได้นะเพราะว่ามันก็เคลียร์ไปแล้วเนาะการต่อสู้นะครับกับจักรพรรดิในเรื่องวันพีชแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนนั้นนะครับก็มักจะชอบนำมาเปรียบเทียบตัวละครนั้นตัวละครนี้ใครแข็งแกร่งกว่ากันครับซึ่งแน่นอนมันไม่สามารถเปรียบเทียบนะครับเป็นแบบว่าตัวเลขแบบตรงตัวได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้วัดเป็นตัวเลขนี่มันไม่ได้เหมือนดราก้อนบอลที่มีสเกลเตอร์นะครับในการวัดค่าพลังของคนนั้นๆนะครับจริงๆดราก้อนบอลช่วงหลังๆก็แทบไม่ได้มีการวัดค่าพลังแล้วนะครับด้วยสเกลเตอร์นะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยหากย้อนกลับไปนะครับก่อนภาควาโนะถ้าจะพูดว่านะครับตัวละคร2คนเนี่ยที่เป็นคู่กัดกันสุดๆเลยแต่เอ็งนั้นดันอยู่กลุ่มโจรสลัดเดียวกันอย่างโซโลกับซันจินั้นหากเทียบกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะครับหากบอกว่าเฮ้ยใครเก่งกว่ากันเนี่ยระหว่างโซโลกับซันจิเชื่อว่านะครับร้อยทั้งร้อยเนี่ยก็จะมักจะพูดว่าโซโลนั้นแข็งแกร่งมากกว่านะครับซึ่งถามว่าแปลกไหมก็ไม่ได้แปลกอะไรเลยนะครับมันก็จริงนั่นแหละในตอนนั้นด้วยสเกลพลังหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นส่วนที่เข้าใจได้แต่ปัจจุบันนี้นะครับถ้าพูดถึงนะครับหลังศึกที่ปะทะนะครับกับกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดถ้าจะมาบอกว่าโซโลนั้นเหนือกว่าซันจิมันก็ชักดูแหม่งๆแล้วนะครับซึ่งแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับว่าโซโลกับซันจิในปัจจุบันนี้ทั้งสองคนนั้นฝีมือยังต่างชั้นกันอยู่หรือเปล่านะครับคือเรามาเทียบสเกลพลังกันนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าทั้งสองคนนี้เป็นตัวละครที่ทุกคนนั้นชื่นชอบอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะมาพูดจัดหนักจัดเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้กันแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาพูดก่อนละกันนะครับว่าจุดเด่นจุดอ่อนของ2คนนี้นะครับก่อนเข้าภาควาโนะละกันแต่ละคนนั้นมีจุดเด่นจุดอ่อนอะไรกันบ้างหากย้อนกลับไปนะครับก่อนเข้าภาควาโนะโซโลนั้นเขาจะมีจุดเด่นเรื่องการโจมตีนะครับก็คือเขานั้นเป็นคนที่ใช้ฮาคินะครับได้แข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มหมวกฟางอันนี้หมายถึงฮาคิเกราะนะครับจึงทำให้โซโลนั้นก็จะมีจุดเด่นมากๆเรื่องการโจมตีที่ทรงพลังสุดๆหากทุกคนนั้นลองสังเกตดูดีๆนะว่าโซโลนั้นมักจะปิดศึกนะครับในการต่อสู้กับศัตรูนะครับด้วยรูปแบบการโจมตีเดียวนะครับก็คือการโจมตีเดียวเช่นอาชูราอย่างนี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่แบบว่าเป็นการโจมตีชุดเดียวนั้นและสามารถจัดการศัตรูได้ด้วยความที่ว่านะครับเป็นคนที่ใช้ฮาคิได้แข็งแกร่งนะครับมีการโจมตีที่ทรงพลังนะครับรูปแบบการโจมตีนะครับที่ค่อนข้างเด่นชัดจึงทำให้ท้ายพูดถึงนะครับก่อนเข้าวาโนะนั้นนะครับโซโลเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีการโจมตีที่ค่อนข้างจะรุนแรงสุดๆเลยแต่แน่นอนนะครับโซโลเป็นคนที่โจมตีค่อนข้างรุนแรงนะครับมีการโจมตีที่ทรงพลังสุดๆแต่จุดอ่อนของโซโลที่มีมาตั้งแต่นานนมแล้วคือโซโลเป็นคนที่หลบไม่ค่อยเก่งนะครับคือมักจะถูกศัตรูนั้นโจมตีเข้ามาและพี่แกนั้นก็ค่อนข้างจะหลบไม่ค่อยได้นะครับและมักจะบาดเจ็บเสมอเลยนะครับกับการต่อสู้นะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนนะครับของโซโลสุดๆเลยนะครับก็เลยทำให้ในหลายๆ ครั้งการต่อสู้นั้นนะครับก็มักจะบาดเจ็บหนักตลอดเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นเพื่อนกับหมอพยาบาลสุดๆเลยล่ะบาดเจ็บเนี่ย บ่อยๆซะเหลือเกินโอเคเรามาเทียบนะครับกับปัจจุบันนะครับหลังจากที่สามารถคว่ำนะครับคิงไปได้นะครับโซโลถามว่าพัฒนาตนเองมาเยอะไหมต้องพูดว่าเยอะโคตรๆเลยนะครับโซโลนั้นแข็งแกร่งขึ้นมากๆนะครับเรื่องการโจมตีนะครับและยังมีฮาคิราชันผสมควบรวมกับการโจมตีไปด้วยจึงทำให้ในตอนนี้โซโลนั้นนะครับที่ว่าก่อนหน้านี้โอ้โหโจมตีโคตรแกร่งเลยใช่ไหมปัจจุบันนี้โคตระแกร่งไปมากกว่าเดิมอีกนะครับกลายเป็นว่าร่างกายของโซโลในตอนนี้นะครับเชี่ยวชาญการใช้ฮาคิมากๆเพราะว่าต้องคุ้นชินนะครับกับการใช้ดาบเอ็นมะเพราะดาบเอ็นมะนั้นจะดูดฮาคินะครับของผู้ใช้มหาศาลมากๆโซโลนั้นหากเขาไม่สามารถควบคุมให้ดาบเอ็นมานั้นดูดฮาคิของตัวเองไปในระดับที่มันพอดีได้นะครับก็เกิดความบรรลัยแน่นอนนะครับจึงทำให้นะครับรูปแบบการโจมตีของโซโลในตอนนี้เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆนะครับคือให้เทียบง่ายๆเลยจากเทียบกับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนว่าสุดยอดแล้วตอนเนี้ยโคตรสุดยอดไปมากกว่าเดิมนะครับก็เห็นได้ชัดกับการโจมตีครั้งเดียวนะครับก็สามารถคว่ำคิงได้นะครับหมายถึงว่าโจมตีทีเดียวสามารถตัดร่างกายนะครับที่แข็งแกร่งของคิงได้แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ยังคงเป็นจุดอ่อนเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมนะครับบาดเจ็บง่ายๆซะเหลือเกินนะครับสำหรับโซโลของเรานั้นก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องการหลบหลีกของโซโลนั่นแหละครับปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถหลบหลีกได้นะครับจึงทำให้นะครับโซโลนั้นเนี่ยก็นับได้ว่านะครับยังเหมือนเดิมนะครับคือมีการโจมตีที่โคตรรุนแรงในเรื่องวันพีซสุดๆเลยนะครับแต่เรื่องการป้องกันนั้นก็ยังเป็นข้อเสียของตนเองอยู่ที่เขานั้นนะครับยังไม่สามารถนะครับทำให้ตนเองนั้นไม่บาดเจ็บได้นะครับคือหลายคนจะงงว่าเฮ้ยโซโลมันก็ป้องกันเก่งนะต้องพูดก่อนว่าโอเคป้องกันเก่งแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการหลบหลีกเนี่ยมันหลบหลีกไม่ได้นะครับคือใดๆก็แล้วแต่นะครับโดยส่วนตัวผมนั้นนะครับชอบนะครับสำหรับคนที่มีการหลบหลีกดีมากกว่าป้องกันเพราะต่อให้ป้องกันดีอย่างไรนะครับมันก็ต้องมีรับแรงกระแทกนะครับมีบาดเจ็บบ้างจะแตกต่างนะครับกับคนที่หลบหลีกคนที่หลบหลีกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะแค่เหนื่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับจะเป็นส่วนที่ดีมากกว่านะครับจึงทำให้มันก็ยังเป็นข้อเสียใหญ่ของโซโลอยู่ถึงแม้นะครับจะมีการโจมตีที่เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างมหาศาลโอเคเราไปเทียบกับซันจิต่อเลยดีกว่านะครับโซโลขอให้จำไว้นะโซโลนั้นจะเด่นเรื่องการโจมตีแบบสุดๆเลยนะครับแต่เรื่องการป้องกันนั้นต่อให้หลังจากที่สามารถชนะคิงได้ก็ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับเรื่องความแข็งแกร่งนะครับด้านการป้องกันสักเท่าไหร่ยังเป็นจุดอ่อนของตนเองอยู่ส่วนซันจินั้นนะครับก่อนเข้าภาควาโนะนะครับซันจิเนี่ยจะมีจุดเด่นนะครับเรื่องการหลบหลีกนะครับพี่แกเป็นคนใช้ฮาคิสังเกตได้ดีสุดๆเลยนะครับเรียกได้ว่าหลบหลีกดีมากๆเรียกได้ว่าเอลพริวนะครับหากอนาคตมีภรรยานั้นภรรยาก็คงจะชื่นชอบน่าดูเลยล่ะการหลบหลีกของซันจินั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับอย่างง่ายๆเลยนะอย่างเช่นตอนเกาะโฮเค้กที่ถูกทางด้านของคาตาคุรินั้นนะครับรู้สึกจะใช้ถั่วป่ะในการดีดเข้าใส่นะครับซันจิเรานั้นนะครับก็สามารถหลบการโจมตีนั้นได้นะครับซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับมันเหมือนเป็นการมองเห็นอนาคตเล็กๆและการของซันจินะครับด้วยความที่ว่าซันจินั้นจะโดดเด่นมากๆนะครับเรื่องการหลบหลีกส่วนเรื่องการโจมตีนั้นอันนี้ต้องยอมรับนะครับก่อนเข้าภาควาโนะซันจินั้นการโจมตีแข็งแกร่งนะครับแต่หากไปเทียบกับโซโลนั้นก็ยังคนละระดับกันอยู่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าก่อนเข้าภาควาโนะนั้นโซโลจะเด่นสุดๆเลยเรื่องการโจมตีนะครับแต่อ่อนมากๆเรื่องการหลบหลีกส่วนซันจินั้นนะครับเรื่องการโจมตีก็อยู่ในระดับที่ดียังไม่ถึงกับว่าเยี่ยมนะอยู่ในระดับที่ดีนะครับส่วนเรื่องการหลบหลีกนั้นอยู่ในระดับที่เยี่ยมนะครับแต่นะครับก่อนเข้าภาควาโนะเราต้องยอมรับแหละครับว่าโซโลนั้นยังไงก็ต้องแข็งแกร่งกว่าซันจินะครับด้วยความสามารถนะครับที่เรา รวมๆกันมาแล้วเนี่ยโซโลนั้นยังมีภาษีที่ดีกว่าแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับหลังจากที่สามารถชนะควีนได้นะครับหลังภาควาโนะอันนี้เราต้องยอมรับเลยแหละครับว่าซันจินั้นค่อนข้างครบเครื่องมากๆเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรื่องการหลบหลีกของเขานั้นมันดีมันเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ซันจินั้นตอนนี้เนี่ยค่อนข้างออาราวสุดๆเลยนะครับจากการที่ร่างกายของพี่แกนั้นเปลี่ยนไปนะครับร่างกายในตอนนี้เนี่ยเป็นร่างกายที่เหนือมนุษย์ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งมากๆนะครับโดนเตะโดนกระทืบยังไงนะครับกระดูกก็ไม่หักแล้วก่อนหน้านี้ซันจิจะมีจุดอ่อนใช่ไหมคือแบบว่าเวลาเตะศัตรูเมื่อใดแล้วก็นะครับขาก็หักตลอดเลยนะครับด้วยความที่ว่าร่างกายนั้นไม่ได้แข็งแกร่งมากเพียงพอหรือนะครับการสร้างไฟที่เท้านะครับก็ไม่สามารถสร้างนะครับในอุณหภูมิที่สูงได้จริงๆคลิปก่อนหน้านี้ไม่นานผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วก็คือแบบว่าเท้าของพี่แกนั้นไม่สามารถสร้างไฟนะครับในอุณหภูมิที่สูงได้จึงทำให้การโจมตีนั้นก็ยังไม่ได้อยู่ในระดับนะครับที่มันรุนแรงมากเกินไปนะครับคือมันยังมี limit นะครับเรื่องการสร้างความรุนแรงได้แต่พอซันจินั้นร่างกายของเขานั้นนะครับกลายเป็นร่างกายที่เหนือมนุษย์ไปแล้วจึงทำให้ในตอนนี้ซันจินั้นก็ค่อนข้างเหนือมนุษย์ไปเลยนะครับอย่างที่ผมพูดไปเพราะว่าพี่แกนั้นนะครับได้ปลดล็อกร่างกายของตนเองแล้วจึงทำให้ตอนนี้ซันจิก็ออราวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องการหลบหลีกที่ดีอยู่แล้วนะครับมันยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าสมรรถภาพร่างกายของพี่แกในตอนนี้อัปเกรดขึ้นมาจึงทำให้ความเร็วด้านการหลบหลีกนั้นมันก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกนะครับเร็วถึงขนาดที่ว่าควีนนั้นคิดว่าซันจิล่องหนนะคิดดูแล้วกันว่าเร็วแค่ไหนหรือนะครับด้านการป้องกันนะครับร่างกายของเขาที่มันแข็งแกร่งขนาดนี้นะครับจึงทำให้ศัตรูนั้นจะต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งจริงๆนะครับจึงจะสามารถนะครับทะลุนะครับหรือโจมตีผ่านซันจิได้ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยในตัวของซันจิและรูปแบบการโจมตีนะครับที่ผมพูดไปเลยแหละครับว่าเมื่อร่างกายแข็งแกร่งขึ้นจึงสามารถสร้างไฟนะครับได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นการโจมตีของเขานั้นก็เลยแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็เลยทำให้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ซันจิจึงกลายเป็นคนที่มันออาราวไปทุกอย่างแล้วนะครับจึงทำให้จะมาบอกว่าซันจิในตอนนี้อ่อนกว่าโซโลเนี่ยอันนี้ผมค้านแน่นอนนะครับตอนนี้ซันจิกับโซโลต้องบอกเลยว่าพอฟัดพอเหวี่ยงทั้งสองคนในตอนนี้นะครับฝีมือนั้นไม่ได้ต่างกันเลยนะครับอยู่ในระดับที่มันใกล้เคียงกันสุดๆคือถ้าแบบว่าให้มาวัดปอนต่อปอนนะครับในการต่อสู้ผมว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองคนนั้นนะครับก็สามารถต่อสู้กันได้แบบพลิ้วๆสบายๆเลยมันก็เลยเป็นคำตอบแหละครับว่าถ้าจะเทียบนะครับว่าโซโล vs ซันจิในตอนนี้ใครแข็งแกร่งกว่ากันนะครับผมให้อยู่ในระดับที่มันเท่ากันโอเคซันจิน่าจะมีความออราวมากยิ่งกว่านะครับแต่โซโลนั้นมันจะมีจุดเด่นของตัวเองไปจุดหนึ่งเลยเรื่องการโจมตีจึงทำให้นะครับหากต่อสู้กันจริงๆแล้วนะครับทั้งสองคนก็พอฟัดพอเหวี่ยงเลยหลายคนอาจจะไปประเมินว่าเฮ้ยโซโลสามารถชนะคิงได้เลยนะที่อยู่ในระดับนะครับที่เหนือกว่าควีนนะครับแต่จริงๆแล้วถามว่าควีนกับคิงนั้นความแข็งแกร่งต่างกันไหมโอเคคิงมันต้องแข็งแกร่งมากยิ่งกว่าเพราะว่าระบบการคัดเลือกของกลุ่มโจรสลัด100นั้นก็คือแบบว่าใครแข็งแกร่งกว่าก็อยู่ในระดับที่มันสูงกว่าและคิงนั้นก็ไม่เคยนะครับถูกแบบว่าแย่งอันดับไป แต่นะครับถามว่าต่างกันโอ้โหโคตรห่างชั้นกันเลยไหมคิงกับควีนผมว่าก็ไม่ได้ห่างชั้นกันขนาดนั้นทั้ง2คนนี้นะครับยังมีฝีมือนะครับความสามารถที่อยู่ในระดับที่มันใกล้เคียงกันสุดๆมันก็เลยเป็นคำตอบของคลิปนี้เลยแหละครับว่าทั้ง2คนในตอนนี้เนี่ยทั้ง2คนนั้นนะครับอยู่ในระดับความแข็งแกร่งที่ใกล้เคียงกันสุดๆเลยสิ่งที่มันจะต่างกันของ2คนนี้นะครับมันแทบไม่มีเลยนะครับและ2คนนี้เนี่ยร่วมมือกันนะครับผมว่ามันจะเป็นโคตรปีศาจเลยนะในการจัดการนะครับใครสักคนหนึ่งจัดการพลเรือเอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทั้ง2คนนี้นะครับมันจะมีข้อดีข้อเสียของตัวเองใช่ไหมและหากร่วมมือกันแล้วก็นะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีและผมเชื่อว่าอนาคตมันคงจะมีช็อตที่2คนนี้ร่วมมือกันอย่างจริงจังนะครับในการจัดการใครสักคนหนึ่งบอสสักคนหนึ่งอาจจะจัดการพลเรือเอกจอมพลเรืออะไรแบบนี้ในการต่อสู้นะครับเพราะว่าทั้ง2คนนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนนะครับที่มันแข็งแกร่งหากเกิดวิกฤตนะครับสถานการณ์มันคับขันจริงๆก็คงร่วมมือกันนะครับถึงแม้จะไม่ชอบที่หน้ากันสักเท่าไหร่และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับประเด็นนี้คิดว่าโซโลกับซันจิในตอนนี้เนี่ยฝีมือยังห่างชั้นกันอยู่หรือเปล่าโซโลนั้นยังเหนือกว่าหรือไม่ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมพูดไปในหลายครั้งแหละครับว่าก็ไม่จำเป็นนะที่จะต้องแบบว่าเชื่อผมนะครับหรือว่าคิดเห็นแบบเดียวกันนะครับก็สามารถแย้งมาได้นะครับตามหลักตามเหตุผลนะไม่ใช่แบบผมคิดว่าเพราะผมชอบโซโลโซโลเลยต้องเหนือกว่ามันต้องมีเหตุผลนะในการพูดคุยกันนะครับเพราะว่าหลายคนนั้นผมเชื่อว่าดูเนี่ยโตแล้วครับมันไม่มีหรอกเด็กน้อยนะครับ 2-3 ขวบในการมาดูกันนะครับถ้าหากอยากโตเราก็ต้องคิดวิเคราะห์นะครับให้แบบว่าโตไปตามวัยของเราด้วยอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากมายแล้วก็เป็นประเด็นนะครับที่ผมนั้นทำช่องด้วยนะเพราะอยากให้ทุกคนนั้นมีความคิดของตนเองนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีแน่นอนนะครับมันต่อยอดได้เยอะนะถ้าเรานั้นนะครับมีไอเดียของตัวเองมีการคิดวิเคราะห์ด้วยตนเองนะครับอย่าไปเชื่อคนอื่นมากนะครับทุกคนนั้นนะครับก็ต้องมีความคิดของตัวเองนะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสุดๆเลยก็หวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบนะสำหรับคลิปนี้นะครับและเหมือนเดิมอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ